นะคะสำหรับวันนี้นะเราจะเรียนการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้นะคะ อ่ะไอรินดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ ตัวอย่างรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีฐานยาว แปด เซนติเมตร มีความสูง หก เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรนะคะ นี่คือการเขียนรูปแบบคร่าวๆนะคะ เอ บี ซี มีสองรูปนะคะ จากนั้นไอรินมาดูนะคะ จาก โจทย์และจาก รูปที่เขียนกันคร่าวๆนะคะ ก็จะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ นี่นะคะจากโจทย์นะคะ จากโจทย์รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีฐานยาว แปด เซนติเมตร มีความสูง หก เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรนะคะ นักเรียนเวลาทำอย่าลืมการเขียนสูตรของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณความสูงก็คือหกนะคะ ความสูงก็คือหกนะคะ คูณความยาวของฐานฐานก็คือแปดเพราะฉะนั้น พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี จึงเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตรนะคะ ตัวอย่างอันที่สองนะคะ ขุนตัดแผ่นกระดานไม้อัดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ แปดสิบ เซนติเมตร เป็นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมดังรูปแล้วทาสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ขุนต้องทาสีเป็นพื้นที่กี่เซนติเมตรนะคะ อ่านี่คือรูปสามเหลี่ยมที่ขุนทานะคะ จากนั้นวิธีทำนะคะ วิธีทำก็คือแผ่นป้ายไม้อัดรูปสามเหลี่ยมความสูง แปดสิบ เซนติเมตรนะคะและมีความยาวของฐาน แปดสิบ เซนติเมตร นักเรียนก็เขียน สูตรในการหาพื้นที่ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง อ่ะ เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ คูณความสูงคูณความยาวของฐาน เพราะฉะนั้นความสูงเท่ากับแปดสิบ ความยาวของฐานเท่ากับแปดสิบนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม จึงเท่ากับ สามพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร แต่ว่าขุนต้องทาสีเป็นพื้นที่สองด้าน ก็นักเรียนก็เอา สามพันสองร้อย คูณกับสองด้าน เท่ากับ หกพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นักเรียนอย่างงงนะคะ เพราะว่าโจทย์บอกว่า ขุนตัดแผ่นกระดานไม้อัดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะคำว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าด้านทั้งสี่ด้านต้องมีความยาวเท่ากันเท่ากับ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ จากนั้นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมดังรูปทาสีด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อ่านโจทย์ให้ดีนะว่าเขาทาสีกี่หน้านะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะ ต้นกล้านำกระดาษแก้วซ้อนกันสามแผ่น แล้วตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เพื่อนำไปทำว่าวสามตัว กระดาษรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวทั้งสามแผ่นมีพื้นที่รวมกันเท่าใดนะคะ มากันครบหรือยัง
น่าจะครบแล้วค่ะ
มากันครบหรือยังคะอ่ะเปิดกล้อง ขอดูหน้าหน่อย
เหลือกุ๊กไก่
วราพร เปิดกล้องสิคะ โอ้ย นอนเพิ่งตื่นเหรอคะ นอนเพิ่งตื่นเหรอ อ่ะเช็คชื่อแล้วนะ
ปิดไมค์
ปิดไมค์ค่ะ ไม่ต้องปิดกล้อง ปิดไมค์ ปิดไมค์นะคะ อ่ะจะนอนเรียนก็ไม่ว่าแต่ไม่ต้องปิดกล้องนะ แต่ว่าขออย่างเดียวคือปิดไมค์นะคะ อ่ะตัวอย่าง ตัวอย่างที่สามแล้วนะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหา อ่ะทุกครั้งที่เราเรียนมา เขาจะให้มาเฉพาะรูป เอ่อ ให้มาเฉพาะรูปสามเหลี่ยมมาเลยใช่ไหม แต่วันนี้เราจะแก้โจทย์ปัญหา มันจะมีสองรูปซ้อนกันนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมและรูปสามเหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างนี้นักเรียนดู ต้นกล้านำกระดาษแก้วซ้อนกันสามแผ่น แล้วตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว อ่ะเพื่อนำมาทำว่าวสามตัว กระดาษรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวทั้งสามแผ่นมีพื้นที่รวมกันเท่าใดนะคะ นักเรียนวาดรูปคร่าวๆนักเรียนก็จะได้ดังนี้นะวาดรูปได้ดังนี้นะคะ จากนั้นเธอก็มาวาดรูปให้มันเป็นรูปว่าวและทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะก็จะได้แบบที่หนึ่งและแบบที่สอง นะคะ จากนั้นเรามาดูแบบที่หนึ่งก่อนในการหาพื้นที่ของแบบที่หนึ่งนะคะรูปสามเหลี่ยม กอไก่ขอไข่คอควายมีความสูงเท่ากับยี่สิบเซนติเมตร มีความยาวของฐานเท่ากับสามสิบเซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมกอไก่ คอควายงองู มีความสูงเท่ากับห้าเซนติเมตรห้าเซนติเมตรมาจากไหน ห้าเซนติเมตรก็มาจากความสูงทั้งหมด ความสูงทั้งหมดนะคะ ความสูงตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะที่โจทย์กำหนดให้ลงมานี่คือเจ็ดสิบ แต่พอรูปสามเหลี่ยมกอไก่ขอไข่คอควายเขามีความสูงแค่ยี่สิบนักเรียนก็เอา เจ็ดสิบตั้งนะคะ นักเรียนเอาเจ็ดสิบตั้ง แล้วลบด้วยยี่สิบนะคะก็จะเท่ากับห้าสิบ นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นความสูงของรูปสามเหลี่ยมกอไก่คอควายงองูจึงเท่ากับห้าสิบเซนติเมตรนะคะความยาวของฐานเท่ากับสามสิบเซนติเมตรฐานเท่ากันนะคะ วิธีทำในการหาพื้นที่ นักเรียนอย่าลืมว่า อ่ะนักเรียนอย่าลืมว่าเราแบ่งรูปสามเหลี่ยมออกเป็นสองรูปเห็นไหมคะ รูปสามเหลี่ยมออกเป็นสองรูปเพราะฉะนั้นการหาพื้นอันนี้รูปที่หนึ่งนะคะ การหาพื้นที่จึงต้องหาทั้งหมด สองรูปนะคะ อ่ะวิธีทำการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมันจะอยู่ข้างนอกส่วนพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมันจะอยู่ข้างในนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่รูปสามเหลี่ยมรูปว่าวเออพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจึงเท่ากับ จึงเท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกอไก่ขอไข่คอควายบวกกับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมกอไก่คอควายงองูนะคะจึงเท่ากับบรรทัดที่สองนักเรียนก็เขียนลงมานะคะจากการหาพื้นที่นะนักเรียนก็เขียนสูตรการหาพื้นที่ก็จะได้เท่ากับวงเล็บเปิดหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน และก็วงเล็บปิดนี่คือพื้นที่ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งนะคะบวกด้วย พื้นที่รูปสามเหลี่ยมรูปที่สองนักเรียนก็วงเล็บเปิดหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานและวงเล็บปิดนะคะจากนั้นนักเรียนก็แทนค่าตัวเลขอันนี้รูปที่หนึ่ง นะคะอันนี้รูปที่สองนะอย่างงงนะคะมีอยู่ทั้งหมดสองรูปนะคะ จากนั้นพอได้เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนักเรียนพอแทนค่า เอาตัวเลขมาแทนค่าลงไปในสูตร รูปที่หนึ่งก็จะมีพื้นที่เท่ากับสามร้อยตารางเซนติเมตร รูปที่สองมีพื้นที่เท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็เอารูปที่หนึ่งและรูปที่สองบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ ตารางเซนติเมตรนะคะนี่คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวหนึ่งรูปแต่โจทย์กำหนดว่าให้นักเรียนทำสามรูปหรือสามแผ่นนะคะนักเรียนก็เอาสามมาคูณกับหนึ่ง หนึ่งรูปก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ นะคะเพราะฉะนั้นกระดาษสี่เหลี่ยมรูปว่าวสามแผ่นก็จะมีพื้นที่เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไปแบบที่สองนะคะเมื่อกี้เขาแบ่งครึ่งตรงนี้ใช่ไหม คราวนี้เขาแบ่งครึ่งด้านนี้แนวตั้งนะคะแบ่งไม่เหมือนกันนะคะ อ่าแบ่งไม่เหมือนกันนะ อ่านักเรียนดูต่อนะคะ แบ่งด้านนี้ก็จะได้เป็นรูปสี่สามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งรูปสามเหลี่ยมรูปที่สอง จะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะรูปสามเหลี่ยม ขอไข่ อ่ะกอไก่ขอไข่งองูและรูปสามเหลี่ยมขอไข่ คอควายงองูนะคะก็จะมีความสูง ความสูงเท่ากับสิบห้าเซนติเมตรความยาวของฐานเท่ากับ เจ็ดสิบเซนติเมตรสิบห้าเซนติเมตรมาจากไหน สิบห้าเซนติเมตรมาจากตรงนี้ตรงที่เขาแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ นี่เขาแบ่งครึ่งตรงนี้ใช่ไหม แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ ความสูงคือ ด้านนี้นะคะ ฐานสามสิบนะคะเพราะฉะนั้นมันแบ่งครึ่งกันมันก็จะได้ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งก็จะได้สามสิบลบสิบห้าหรือสามสิบหารสอง สามสิบหารสองเท่ากับสิบห้านะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นความสูงจึงเท่ากับสิบห้าความยาวของฐานจึงเท่ากับเจ็ดสิบนะคะ งงไหม งงไหมคะไม่งงเนาะ เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดก็จะไม่งงนะคะ
ครูขา
ค่ะ
ถ้าเราเอาตรงไหนเป็นส่วนสูงอีกอันนึงก็ต้องเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ
ยังไงคะ
แบบเมื่อกี้อะค่ะ
ถามใหม่สิ
ที่ครูเอาเออ เป็นส่วนสูงค่ะแนวตั้งเป็นส่วนสูงแสดงว่าแนวนอนของมันก็ต้องเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ
ดูรูปนี้นะ อ่ะดูรูปที่มันแบ่งได้สองแบบ อันนี้นะเห็นไหม
ค่ะ
อ่ะนี่นะคะ แบบที่หนึ่ง แรกๆทีแรกเลยที่เราวาดแบบคร่าวๆ เราก็จะได้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นแบบนี้ แบบที่ยังไม่ได้แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ อ่ะมีกระดาษรูปว่าวสี่เหลี่ยมแล้วก็เอามาทำเป็นรูปว่าวข้างในนะคะจากนั้น การแบ่งครึ่งรูปสามเหลี่ยมมันสามารถแบ่งได้ตามแกนสมมาตรใช่ไหมอ่ะคราวนี้แบบที่หนึ่ง แบ่งครึ่งด้านนี้ แนวนอน นะคะก็จะได้รูปสามเหลี่ยม หนึ่ง สอง นะคะ ได้แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นจุดยอดมุม จุดยอดมุมหรืออ่าไม่ใช่จุดยอดมุม อ่า ส่วนสูงก็คือส่วนที่ลาก จากจุดยอดมุมลงมา ตั้งฉากถูกไหม ใช่ไหมคะ นี่คือส่วนสูงนะ
ค่ะ
นี่คือส่วนสูงนะ อ่ะ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ก็เป็นส่วนสูงด้านนี้ เนี่ย ก็เป็นส่วนสูงนี้ เนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปอันที่สอง
ว้าว
อันที่สอง แบบที่สอง ครูแบ่งครึ่งผ่าลงมาแนวตั้งแบบนี้ ครูก็จะได้รูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่ง
เจ็ดสิบ
รูปสามเหลี่ยมรูปที่สองนะคะ จุดยอดมุมก็คือส่วนที่มันลากลงมาตั้งฉากกับฐาน นี่คือส่วนสูง ส่วนสูงนะคะ ส่วนสูง อ่ะ นักเรียนดูตรงนี้นะ ตัวเลขตรงนี้ ถ้าจากเริ่มต้นตรงนี้มาถึงตรงนี้มัน สามสิบ แต่คราวนี้ครูแบ่งครึ่งตรงนี้ นักเรียนก็ต้องเอา สามสิบ ตั้งและหารสอง เพราะเราแบ่งเป็นสองรูปใช่ไหม ก็จะเท่ากับ สิบห้า นี่คือส่วนสูง นี่คือส่วนสูงนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ส่วนสูงก็เท่ากับ สิบห้า เหมือนกันนะคะ อย่างงนะ
เอ้าวิธีทำก็ไม่สั้นนะ
อะไรนะคะ
โอ้โห
อะไรนะ อ่านักเรียนดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ ข้อที่สองดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ ชั้นวางของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ประกอบด้วย ชิ้นไม้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าสี่ชิ้นนะคะ เอาสี่ชิ้น เอาสี่ชิ้นมาประกอบกันให้มันเป็นชั้นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แต่ละชิ้นยาวด้านละสี่สิบเซนติเมตร เมื่อประกอบและวัดความสูงของชั้นวางของจะได้เท่ากับ หกสิบเก้าจุดสาม เซนติเมตร เมื่อนำชั้นนี้ไปวางติดผนัง จะติดพื้นผนังเท่าไหร่นะคะ อ่าดูนะ ฐานของเขาเนี่ย ฐานของเขาเท่ากับ สี่สิบ นะคะ แต่ละรูปฐานเท่ากับ สี่สิบ หรือด้านเท่ากับ สี่สิบ เพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ คำว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือด้านที่มันเท่ากันทุกด้านนะคะ ต่อนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เห็นไหม ข้อสองนะคะ นี่ นะคะ เวลาทำอ่านโจทย์ทีละบรรทัดนะคะ นักเรียนก็จะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เมื่อประกอบชั้นวางของ มีความยาวของฐานเท่ากับ แปดสิบ แปดสิบ มาจากไหน แปดสิบ ก็มาจากสองส่วนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมสองอันมาบวกกัน อันนี้ก็เท่ากับ สี่สิบ เหมือนกัน แต่ละด้านมันเท่ากับ สี่สิบ เพราะฉะนั้นฐานของรูปสามเหลี่ยมนี้จึงเท่ากับ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเมื่อประกอบชั้นวางของมีความสูง นี่คือความสูงเท่ากับ หกสิบเก้าจุดสาม เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนักเรียนก็หาพื้นที่นะคะ โดยเขียนสูตรลงไปก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณความสูงคูณความยาวของฐาน เพราะฉะนั้นชั้นวางของมีพื้นที่เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ ความสูงก็คือ หกจุดเก้าสาม คูณฐานเท่ากับ แปดสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นชั้นวางของที่นักเรียนนำรูปสามเหลี่ยมมาต่อกันตรงนี้ จึงมีพื้นที่เท่ากับ เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเมื่อนำชั้นนี้ไปวางติดผนัง จะติดพื้นที่ผนังที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ สรุปบทเรียนนะคะ สรุปบทเรียนของการแก้โจทย์ปัญหาในการหาพื้นที่นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลย นักเรียนต้องทราบความสูงและความยาวของฐานรูปสามเหลี่ยมก่อน และทราบพื้นที่ ทราบสูตรในการหาพื้นที่นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณความสูงคูณความยาวของฐาน นี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องจำนะคะ อ่ะ ต่อไปเมื่อนักเรียนทำความเข้าใจกับโจทย์ปัญหาเสร็จแล้ว นักเรียนต้องวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ ดำเนินการตามแผนและตรวจคำตอบนะคะ ว่าคำตอบที่เราหามาได้มันถูกต้องหรือไม่นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งสอง อ่ะ ขอโทษค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ อ่ะ เอาเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนนำกลับไปทบทวนนะคะ แบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งเจ็ด ก็จะมีอยู่ทั้งหมด กี่ข้อ มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งข้อใหญ่ อ่ะ สองข้อใหญ่นะคะ หนึ่งข้อใหญ่จะมีสามข้อย่อย และสองข้อใหญ่จะมีอีกห้าข้อย่อยนะคะ ข้อที่หนึ่ง
ว้าว
ให้มาแบบนี้ให้มาแล้วนะคะ ให้โจทย์มาให้รูปมานะ แต่ว่านักเรียนก็ต้องไปแก้โจทย์ปัญหาก่อนนะคะ ข้อที่อ่ะตัวอย่างของข้อที่หนึ่งนะ แก้วตาตัดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นป้ายรูปสามเหลี่ยม ดังรูปตัดสามแผ่นนะ ตัดสามแผ่นนะคะ แผ่นป้ายนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางเซนติเมตร นักเรียนก็เขียนวิธีทำเหมือนที่ครูเคยสอน วิธีทำนะคะ วิธีทำนะคะ แล้ว มองออกไหมเนี่ย ว่าต้องทำยังไง แล้วก็เขียนสูตรใช่ไหมคะ สูตรก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณอะไรเอ่ย
คูณ
ความสูง ใช่ไหม คูณความยาวฐาน
ค่ะ
ครูเขียนสั้นๆนะ
ความยาว
คูณความยาวฐาน
ค่ะ
แล้วก็ได้คำตอบ
อ่ะ แล้วนักเรียนก็แทนค่าลงไป ตรงนี้เขียนว่าการหาพื้นที่ด้วยนะ ข้างหน้าตรงนี้นะ แล้วนักเรียนก็เขียนหนึ่งส่วนสองบรรทัดถัดมานักเรียนก็เขียนหนึ่งส่วนสองคูณสูงเท่าไหร่
ได้ค่ะ
รูปนี้มีความสูงเท่าไหร่
เก้าสิบ
เท่าไหร่คะ
เซนติเมตร เก้าสิบ เซนติเมตร
เก้าสิบเซนติเมตรใช่ไหม และความยาวของฐานคือสี่สิบห้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ ตรงนี้หน่วยหน่วยไม่ใช่เป็นเซนติเมตรแล้วนะ
ค่ะ
หน่วยต้องเป็นอะไรคะ ตารางเซนติเมตรใช่ไหม
เป็น เซนติเมตร
อ่ะ หน่วยตรงนี้ต้องเป็นตารางเซนติเมตร
ค่ะ
แล้วนักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่ นักเรียนตอบมา ได้คำตอบเท่าไหร่เขียนมาตรงนี้นะคะ จากนั้นอย่าลืมว่าโจทย์กำหนดให้นักเรียนทำสามแผ่นนะคะ นักเรียนก็เอาสามแผ่น
คูณ
คูณคำตอบ
หนึ่งพันยี่สิบห้า
คูณคำตอบของนักเรียนใช่ไหม มันก็จะเป็นพื้นที่แผ่นป้ายทั้งหมด แบบนี้นักเรียนเข้าใจไหม เข้าใจนะ อ่า เข้าใจนะคะ ทำ อ่า นักเรียนทำมานะคะ
โอ้โห เสียง
หวังปิดไมค์ก่อนไหม
ไป หมดแล้ว
อ่ะ นะคะ